ห้าสี่สามสองไปค่ะคุณแอมค่ะวันนี้แบบเปิดตัวนางสาวงามแล้วก็มงกุฎด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะผู้เข้าประกวดก็ตื่นเต้นนะคะแล้วเราก็เต็มที่มากๆค่ะกับตรงนี้นะคะเราเราก็เต็มที่มากๆเลยค่ะ
ค่ะปีนี้เห็นน้อง
ตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ
อลังการมากๆเลยครับแม่
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจขนาดไหน
โหตั้งใจมากเลยค่ะทำวันนี้ให้เหมือนว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ทำ
ๆอืมเห็นน้องๆผู้เข้าประกวดแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะปีนี้จึ้งไหม
เอ อ ปีนี้จึ้งยังไงไหมคะ
โอ้โหจึ้งมากเลยพี่ฟ้าจึ้งไหมคะ
มากมากค่ะ
เออ
แต่ละคนก็สวยแบบแต่ละสไตล์กันไป
เออ
อืม
ในฐานะ PD มีกดดันนิดๆไหมครับปีที่แล้วเรามง
ประสบความสำเร็จมาก
กดดันมากค่ะเพราะว่านี่ค่ะ
เออ
The Winner อยู่ตรงนี้
เออ
ค่ะ
ไออิงฟ้า
ปีนี้เราก็ปีนี้เราจะ back to back ไหมคะ
ได้ไหมคะพี่ฟ้า
ได้ต้อง
อ่ะอย่างเวลาต้อง train รุ่นน้องยังไงไหมคะสำหรับปีนี้
โอ้จริงๆเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาก็แบบพัฒนาแล้วก็เก่งกันขึ้น
อืม
อืม
เรื่อยๆทุกปีอยู่แล้วค่ะก็อยู่ที่ว่าใครจะควักความสามารถพิเศษหรือว่าเขาเรียกว่า
อืม
เสน่ห์ของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดสำคัญ
มีอะไรอยากบอกรุ่นน้องไหมคะจะได้เตรียมตัว
เออ
ก็อยากให้มั่นใจค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
อืม
ถ้าสมมติเราทำอะไรด้วยความมั่นใจ แล้วก็เป็นตัวเอง เดินเดินบน
อืม
อืม
เส้นทางตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เชื่อว่า น่าจะตกแฟนคลับได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ก็พยายามแบบเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
อืม คุณแอมปีนี้เห็นว่าทุ่มทุนเยอะหนักมากๆสำหรับมิสแกรนด์กรุงเทพปีนี้ค่ะ
ก็เจ็ดหลักค่ะใช
อืม
อืม
่
เห็นว่าจะให้น้องไปดูที่เวทีแม่ด้วย
อ่าใช่ใช่ค่ะก็ไปส่งกำลังใจให้พี่ฟ้าค่ะใช่
อืม
อืม
ก็พาไปทั้งยี่สิบคนเลยค่ะใช่แล้วก็
อืม
อืม
ปีนี้ที่หนึ่งเราก็ให้รถไฟฟ้าด้วยหนึ่งคัน
โอ้
ใช่เป็น big surprise ค่ะ
อืมค่ะอ่ะ
เพิ่มพลังให้น้องๆ
เออ
อ่ะฝากถึงน้องๆมิสแกรนด์กรุงเทพเป็นความหวังของเราในปีนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ขอให้น้องทุกคนนะคะเต็มที่ค่ะแล้วก็เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะแอมเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเหมือนพี่ฟ้าค่ะพยายามแล้วก็สำเร็จค่ะ
สิ่งที่อยากได้ปีนี้จากนางงามของมิสแกรนด์กรุงเทพคืออะไรคะ
เอ่อแอมยังยืนยันคอนเซ็ปต์เดิมนะคะก็คือความแตกต่างค่ะแอมจะต้องเฟ้นหาน้องนะคะให้ต่างไปจาก
อืม
ความต่างนี่แหละจะทำให้เราเฉิดฉายและโดดเด่นขึ้นมา
อืม
อืมอ่ะฝากถึงน้องๆเลย
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะทำให้เต็มที่แล้วก็อย่างที่พี่แอมบอกก็คือความพยายามไม่เคยทำลายใครเชื่อว่าสมมติว่าคืออย่างน้อย คนชนะมันก็ต้องมีแค่คนเดียวใช่ไหมคะแต่แต่ละต้องก็ใครที่ไม่ได้ชัยชนะกลับไปก็ให้กลับไปสู้แล้วก็กลับมาอีกเพราะว่ายังไงมิสแกรนด์ก็มีตั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
อืม
ครับผม
เอ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ